หญิงบ้า นี่แกมาสาดน้ำใส่ฉันทำไมเนี่ย
ฮะ อะไรนะคะป้า
มือถือป้าหายนะสิ แล้วเงินก็หายไปด้วย
พวกมันอยู่นู่นยังไงคะคุณตำรวจ ไปจับมาเลยค่ะ นี่ไงคะคุณตำรวจ ไอ้สองคนเนี่ยแหละขี้ขโมย น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
นี่แกเอาจริงใช่ไหมวะ
จริงสิ จะทำก็ต้องทำตอนนี้แหละ
อืมงั้นเริ่มเลย
ฉันขอนะ หญิงบ้า นี่แกมาสาดน้ำใส่ฉันทำไมเนี่ย
เธอพูดอะไรของเธอ ฉันยังไม่ทำอะไรเลยนะ
ยังจะมาแก้ตัวอีก ก็เห็นเห็นอยู่ว่าฉันตัวเปียกขนาดนี้
ไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้ทำอะไรคุณจริงๆ
น้อย พูดแบบนี้จะไม่ขอโทษกันใช่ไหม โดนสั่งสอนมายังไงไม่ทราบ
แล้วทำไมฉันต้องขอโทษด้วยล่ะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ฟังที่ฉันพูดบ้างสิ
ยีคนไม่มีมารยาท ผิดแล้วยังจะมาด่าฉันอีก ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ขอโทษ ทำไม คุณเอาน้ำสาดตัวแท้ๆ ยังจะมาโทษคนอื่นอีก เป็นบ้าหรือเปล่า
ใครเขาจะเอาน้ำสาดตัวเอง คิดอะไรของแกเนี่ย โกหกให้มันเนียนๆหน่อย
ก็ฉันเห็นอยู่ว่าคุณเป็นคนสาด ยังจะมาโกหกอีก
นี่จะมีเรื่องให้ได้เลยใช่ไหม
ตายแล้วตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นคะคุณลูกค้า โอ๊ย แล้วทำไมเสื้อเปียกอย่างนี้ล่ะคะ
อ๋อ เออหนูเดินซุ่มซ่ามนะคะ แล้วน้ำมันก็เลยหกใส่หนู
เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เธอยังบอกว่าฉันสาดน้ำใส่เธออยู่เลย
โอ๊ย ฉันแซวเล่นขำๆ อากาศมันร้อน ฉันก็เลยหงุดหงิดน่ะ อุ๊ย เข้ามาพอดีเลยอ่ะ นี่เงินจ้ะป้า ขอบคุณนะจ๊ะป้า ฉันไปก่อนนะ
บ้าหรือเปล่า คิดเงินด้วยค่ะป้า
อ๋อจ้าจ้า ข้าวไข่เจียวสามสิบบาทรวมน้ำอีกหนึ่งขวดสิบบาทเป็นสี่สิบบาทจ้า
ค่ะ มือถือ
มีอะไรเหรอจ๊ะหนู
ก็ มือถือกับกระเป๋าตังค์หนูสิคะ ไม่รู้หายไปไหน
ฮะจริงเหรอหนู แย่แล้วสิ ช่วงนี้ป้าได้ยินข่าวมิจฉาชีพบ่อยด้วย
สองคนนั้น ต้องเป็นสองคนนั้นแน่เลย
งั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวป้าโทรแจ้งตำรวจให้ รอแป๊บหนึ่งนะ
ขอบคุณนะคะป้า
หายไปไหนแล้วเนี่ย ตายแล้ว หนู มือถือป้าก็หาย
ฮะ อะไรนะคะป้า
มือถือป้าหายนะสิ แล้วเงินก็หายไปด้วย โอ้ยแล้วจะทำยังไงล่ะคราวนี้
เอางี้ไหมคะคุณป้า เดี๋ยวหนูไปยืมมือถือคนแถวนี้ แล้วไปแจ้งความไว้ก่อน
ได้จ้ะหนูป้าฝากด้วยนะ
ค่ะ ป้ารอแป๊บนึงนะคะ
เอาไงต่อดีล่ะปีเตอร์
เดี๋ยวดูสถานการณ์ไปก่อนแล้วกัน
พวกมันอยู่นู่นยังไงคะคุณตำรวจ ไปจับมาเลยค่ะ
ครับครับ
ขี้ขโมย
นี่ไงคะคุณตำรวจ ไอ้สองคนเนี่ยแหละขี้ขโมย
ไม่ใช่นะครับ พวกเราไม่ใช่ขโมยนะครับ
ไม่ต้องมาแถเลยนะ เมื่อกี้ก็มีแต่พวกเธอสองคนที่อยู่ในร้านกับฉัน ถ้าไม่ใช่พวกเธอสองคน แล้วจะเป็นใคร
นี่แหละค่ะคุณตำรวจจับมันได้เลยค่ะ
ครับ ขออนุญาตนะครับ
อะไรเนี่ยคะคุณตำรวจ มาจับฉันทำไมคะ ฉันไม่ใช่โจรนะคะ
ผมต้องขอเชิญตัวคุณไปสอบปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
โอ๊ย อะไรเนี่ย ป้าคะ บอกเข้าไปสิคะว่าหนูไม่ใช่โจร
เรื่องอะไรล่ะเธอเป็นโจรแล้วยังกล่าวหาคนอื่นเขาอีก
ฮะ นี่มันเรื่องอะไรกันคะป้า
ก็พวกฉันรู้ยังไงล่ะ ว่าเธอเป็นคนขโมยของของป้าเขา
นี่ไอ้พวกหัวขโมย เอาของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวก่อนนะคะป้าใจเย็นๆ
เออพวกเราไม่ได้เป็นขโมยนะครับ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ต่างหากที่เป็นขโมย
ป้าคะ
รับอะไรดีจ๊ะหนู
หนูเอาข้าวไข่เจียวหมูสับจานหนึ่งค่ะ
จ้างั้นหนูนั่งรอก่อนนะเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าเรียก
จ้ะ
อืม ว่าตกลงจะกินอะไร
อืม ฉันเอาข้าวผัดต้มยำละกัน ฝากแกสั่งด้วยนะ
เฮ้ย ว่า เฮ้ย ถ่ายไม่ทันแล้วด้วย ทำไงดีอะวะ
ฉันคิดแผนดีๆได้แล้ว
แผน แผนอะไรอะ
ใช่ค่ะ พวกหนูก็เลยไปขโมยคืนมาให้ นี่ค่ะ ของของป้า
จริงด้วย ขอบใจมากนะหนู
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงดีกับผู้หญิงคนนั้นล่ะ เราจะปล่อยให้เขาลอยนวลไปอย่างนั้นเหรอ
ป้าแจ้งตำรวจแล้วใช่ไหมครับ
จ้ายายหนูคนเมื่อกี้แจ้งไปแล้วจ้า
ดีเลยครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอที่สวนหย่อมนะครับ
ได้จ้ะได้จ้ะ
งั้นตามนี้นะครับป้า ป้าว่า เป็นไงล่ะคุณ มีอะไรจะแก้ตัวอีกไหม
ฉันขอโทษพวกเธอด้วยนะ ป้าฉันฉันขอโทษนะจ๊ะ ฉันแค่มือไวไปเองอะ
จำไว้นะหนู การทำความชั่วถึงจะเป็นแค่ชั่ววูบเดียว แต่มันก็จะเป็นความผิดติดตัวเราไปตลอด และไม่ว่าจะเร็วหรือช้า หนูก็จะต้องชดใช้ความผิดนั้นอยู่ดี หวังว่าครั้งนี้มันจะทำให้หนูคิดได้นะ
ค่ะป้า
ไปครับคุณ เชิญไปโรงพักครับ ไปครับ
นี่พวกหนู ป้าต้องขอบใจพวกหนูอีกครั้งนะ แล้วป้าก็ต้องขอโทษด้วยนะ ที่เคยเข้าใจผิด
ไม่เป็นไรเลยค่ะป้า
พวกเราไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ
จ้า
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที